ครับสวัสดีครับอยู่กับผมแฮ็กบ่าวดอยครับผม สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี และท่านผู้ติดตามที่น่ารักทุกๆท่านครับผม ครับผมแฮ็กบ่าวดอยมีสินค้าใหม่มานำเสนอ จะสวยสดงดงามขนาดไหนเชิญรับชมได้เลยนะครับผมนี่ หน้าร้านก็จะประมาณนี้นะครับร้านใหม่ครับแต่เป็นร้านเจริญยนต์การเกษตรเหมือนเดิมครับเดี๋ยวผมบอกเบอร์โทรและที่อยู่เนาะ ข้างในร้านนี่ของเยอะมากครับนี่ ตอนนี้ย้ายมาใหม่นะครับห่างจากร้านเก่าประมาณ ประมาณกิโลนะครับหรือแปดร้อยโลประมาณนี้ครับ ตรงโน้นนี่จะเป็นเส้นแม่สอดนะครับมาจากแม่สอดมานี่ครับ มีมานี่มานี่ครับ จะอยู่ยูเทิร์นพอดีเลยครับนี่ตรงนี้ยูเทิร์นนะครับตรงนี้หอพระครับหน้าพระเนาะ ตรงนี้จะเป็นห้วยนกแลนะครับวันนี้มานี่มานี่ครับร้านอยู่ใกล้ๆครับมองหาง่ายครับเนี่ยเดี๋ยวผมพาไปดูข้างในครับนี่ ส่วนแม่สอดมาจากทางโน้นนะครับนี่มองเห็นเลยครับตรงข้ามกันครับร้านใหญ่มากครับนี่ ของในร้านก็จะมีประมาณนี้ครับร้านเก่านี่จะเนาะ ของจะแคบหน่อยครับตอนนี้สต็อกของเยอะมากครับส่วนรถไถอยู่ในร่มนะครับและและเครื่องรถไถครับ เดี๋ยวผมพาดูโซนนี้ก่อนเลยครับนี่ นี่จะเป็นโครงสิงห์สยามนะครับอันนี้อยู่ที่หมื่นสามนะครับเนี่ย นี่มาเลือกก็ได้ครับเยอะครับนี่ หนึ่งสอง สามสี่โอ้เยอะครับนี่หมื่นสามนะครับนี่ ชุดนี้ครับนี่ก็มาเลือกมาชมกันได้ครับส่วนรถการเกษตรมีนะครับ หนึ่งสองสามสี่สี่คันครับเทรลเลอร์อยู่ตรงโน้นครับนี่ ส่วนอุปกรณ์การเกษตรครับตรงนี้เลยครับนี่เยอะครับนี่ ใครอยู่ใกล้ๆก็มาเลือกมาชมได้ครับนี่ร้านใหม่นะครับเพิ่งเปิดครับนี่มาอุดหนุนกันได้ครับนี่ สวยๆครับนี่อันนี้โครงหมื่นสามนะครับนี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกครับนี่ประมาณนี้ครับนี่เดี๋ยวผมพาไปดูข้างในครับนี่ไปดูข้างนอกก่อน อันนี้ส่วนนี้จะเป็นพวกผานรถไถ นั่งขับเนาะก็จะประมาณนี้ครับนี่ตัวนี้ครับ อันนี้ผมยังไม่ได้ถามราคานะครับ ถ้าสนใจก็ติดต่อเบอร์โทรท้ายคลิปและและที่อยู่ครับนี่รถการเกษตรครับนี่อีกคันครับของยังจัดไม่เสร็จเลยครับเนาะก็จะ ประมาณนี้ครับยังไม่ลงตัวเท่าไหร่ครับเพิ่งย้ายมาใหม่ครับนี่อันนี้ก็ขายเหมือนกันนะครับเนี่ยรถการเกษตรครับ ใครอยากได้ก็โทรมาสอบถามได้ครับทรงนี้ครับสีเขียวครับเครื่องยนต์ครับ ตัวนี้เครื่องยนต์ครับโอ้ นี่น่าจะต่อใหม่มั้งครับนี่นี่ประมาณนี้ครับ นี่ครับ นี่โฟไหมครับ อ๋ออันนี้ธรรมดาครับอืมธรรมดาโอ้ดูตัวนี้ครับ ยันมานะครับเนี่ย โอ้ โอ้โหเฮียลองเองนะครับนี่ เฉพาะโครงนี่เก้าหมื่นนะครับแต่รวมนี่นี่ผมไม่มั่นใจเขาโอ้ พี เอฟ ร้อยหกสิบครับนะเฮียลังขับเลยครับใครสนใจก็นี่ติดต่อสอบถามได้ครับ ยังไม่มีเจ้าของนะครับเนี่ยเนี่ยเฮียเราเอาเองเลยครับเนี่ย ไปแล้วโอ้โหยันมานะครับโอ้โหโฟวินนะครับเนี่ย สุดจัดครับนี่ ราคานี่บอกเลยไม่แรงครับแสนกลางๆประมาณนี้ครับนี่ เครื่องนี่ยันมาร้อยหกสิบนะครับนี่ปล่อยละ ปล่อยแล้วโอ้โห ยางสุดครับอะไรเต็มเลยครับ ขายนะครับนี่ใช้งานด้วยขายด้วยครับนี่ ประมาณนี้ครับ ใครสนใจก็มาดูที่ร้านได้ครับนี่ ตัวนี้โฟนะครับเนี่ย โอ้สุดจัดครับ ยอดครับ มาแล้วครับ โอ้สวยมากครับ โอ้โหอย่างสุดครับ โอ้โหเครื่องแรงๆนะครับยันมาใครชอบยันมาครับร้อยหกสิบนะครับเนี่ย นี่ตัวนี้ร้อยหกสิบครับยันมาครับ นี่ครับ โอ้โหเครื่องอย่างใหญ่ครับ นี่พร้อมใช้นะครับนี่ ใครสนใจก็มาดูได้ครับนี่ ตัวนี้เท่าไหร่เฮีย ชุดนี้ครับชุดนี้เท่าไหร่เฮีย
แปดหมื่นเฉพาะเฉพาะตัว
แบบ เฉพาะตัวแปดหมื่นเครื่องเครื่องนี่ก็มาเลือกเอาได้เนาะอยากได้เครื่องตัวไหนครับส่วนเครื่องนี่เดี๋ยวผมพาไปดูราคานะครับ อยากได้ตัวนี้หรือคูโบต้าได้หมดครับยกขึ้นได้หมดครับเฉพาะตัวนี้แปดหมื่นครับเนี่ย นี่ครับประมาณนี้ ส่วนตัวนี้ถ้าทำแล้วน่าจะอยู่ประมาณเดี๋ยวผมดูก่อนราคาก่อนนะครับร้อยหกสิบครับ ยันมาร้อยหกสิบ อืม น่าจะอยู่ที่ประมาณสี่หมื่นห้าเนาะถ้าทำนะครับก็บวกบวกตัวรถอีกแปดหมื่นครับประมาณนี้ครับถ้าใครอยากได้เครื่องเล็กกว่านี้ก็ถูกลงมาอีกครับนี่อยากได้เครื่องกี่แรงก็มาว่ากันครับนี่ อันนี้โชว์ ขับโชว์ให้ชมนะครับนี่บอกไม่ทำโชว์นะครับทำทำไม่ขายครับทำไม่ใช้งานครับนี่แต่เครื่องนี้ใหญ่มากครับ ถ้าทำทรงทำสีเนาะ โอ้แรงแน่นอนครับ ไม่ทำสีก็ได้ครับอันนี้เดิมๆเลยนะครับเนี่ยนี่สภาพเดิมๆใครชอบเดิมๆครับ ถ้าถ้าทำแล้วจะอยู่ที่ราคาประมาณสี่หมื่นห้าพันบาทนะครับ แต่ตัวนี้ผมไม่มั่นใจครับต้องมาคุยกับเฮียครับตัวรถนี่แปดหมื่นครับนี่ ประมาณนี้ครับดูทรงครับ กระบะพร้อมใช้ครับนี่ ของยังไม่ได้เอาลงนะครับเพิ่งย้ายร้านเข้ามาใหม่ครับเดี๋ยวผมพาไปดูเบอร์โทรและที่อยู่ครับนี่ ก็เขตบ้านห้วยนกแลเหมือนเดิมครับแค่ย้ายออกมาประมาณสี่ห้าร้อย แปดร้อยเมตรไปครับประมาณนั้นครับตีไปไม่เกินโลครับนี่ ส่วนนี้ก็เครื่องยนต์นะครับพร้อมใช้งานเหมือนกันครับ รถการเกษตรเยอะครับนี่ นี่ประมาณนี้ครับ สวยๆครับนี่ ใครอยากได้ก็มาเลือกมาชมได้ครับ ส่วนกระเช้าข้างหลังนี่ก็มีขายเหมือนกันนะครับ แต่ผมไม่ทราบราคานะครับผมจะไม่ถามเฮียนะครับแต่นี้ทำไม่ขายนะครับเนี่ยหนึ่งสองสามครับใครอยากได้ก็ ติดต่อสอบถามได้ครับนี่ ส่วนเทรลเลอร์ครับ เทรลเลอร์นี่ เดี๋ยวผมไล่ราคานะครับเทรลเลอร์ ส่วนสาลี่นะครับสาลี่จะอยู่ที่หมื่นสามนะครับไม่แหนบนะครับ ถ้าแหนบหมื่นห้าครับนี่ ตัวนี้ครับประมาณนี้ครับหมื่นสามครับ ตัวนี้ก็หมื่นสามครับ แหนบหมื่นห้าครับแต่ทำสีให้พร้อมนะครับอันนี้คือ สภาพแบบเดิมๆไงครับนี่มาเลือกมาเลือกได้ครับเลือกสีได้ครับ ก็มาคุยกันครับรายละเอียดเนาะ นี้ยังไม่ทำครับอันนี้คือ ตั้งโชว์ไว้ก่อนโอ้ตัวนี้เป็นเพลาเลยครับแหนบครับ ถ้าทำเสร็จก็หมื่นห้านะครับนี่มีหนึ่งสองสามโอ้เยอะเหมือนกันครับนี่ประมาณนี้ครับ อันนี้คือสภาพเดิมๆนะครับโอ้มีตัวนี้เลยครับ โอ้น่าจะเป็นเบรกมั้งครับนี่อ๋อใช้เป็นเบรกด้วยครับโอ้โห อ๋อเอาไปเก็บงานสักหน่อยโอ้เบรกครับเบรกครับมีระบบเบรกด้วยครับเพราะว่าเป็นเพลาท้ายครับนี่ตัวนี้ครับ ตัวนี้ถ้าทำเสร็จหมื่นห้านะครับ ตัวนี้หมื่นสามครับประมาณนี้ครับนี่ ส่วนพวกเพลาทงเพลาท้ายครับก็จะมีประมาณนี้ส่วนพี่พี่ เอฟ ซี ท่านไหนอยากได้ อะไหล่ชิ้นไหนหรืออุปกรณ์ชิ้นไหนก็ติดต่อสอบถามตามเบอร์โทรนะครับหรือคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอได้ครับเดี๋ยวผมแฮ็กบ่าวดอยมา รีวิวให้ชมแบบ เต็มๆเนาะว่าอยากชม อะไหล่ตัวไหนเป็นพิเศษครับส่วนตัวนี้จะเป็นพวกเพลารถใหญ่ครับหกล้อหรือสิบล้อครับโอ้ใหญ่มากครับ นี่ประมาณนี้ครับ อันนี้ก็ขายเหมือนกันนะครับเนี่ย มาเลือกมาชมเอาได้ครับส่วนข้างหลังนี่เป็นเครื่องครับ เดี๋ยวใจเย็นนะครับสำหรับใครที่อยากชมรถไถครับเดี๋ยวผมพาดูหน้าร้านก่อนครับเพราะว่าของเยอะมากครับเดินชมเนี่ย โอ้ ใครอยากได้ชิ้นไหนก็มาเลือกมาชมกันได้ครับนี่พวกคัดทรงคัสซีครับแยกขายเหมือนกันนะครับเนี่ย ขายหมดครับนี่นี่ใครอยากได้อะไรตัวไหนถ้าเห็นแล้วก็โอ้ มาเลือกเอาได้ครับโน่น กันชนครับโน่นฝั่งโน้นครับเดี๋ยวผมพาไปดูหน่อยครับเดินไปดูหน่อย ตัวนี้จะเป็นตัวค้ำถอดล้อรถไถเนาะนี่ก็มีขายเหมือนกันครับนี่ประมาณนี้ครับ นี่ อันนี้พวกกันชนครับกันชนหน้าครับ นี่มาเลือกก็ได้ครับ ตัวนี้ตัวเต็มเลยครับนี่ ใหญ่มากครับตัวนี้ครับนี่ เหล็กครอบเลยครับข้างหน้าครับนี่ประมาณนี้ครับ นี่ พวกคอนโซลก็มีเหมือนกันนะครับ ท่อครับ นี่ท่อพักของฮีโน่ครับตัวใหญ่เลยครับนี่ อันนี้ก็ยังไม่ได้ยกลงเลยครับนี่ ยังอยู่ที่สาลี่อยู่เลยครับ ยังไม่เข้าที่เข้าทางเท่าไหร่เนาะ ก็ผมมาถ่ายให้ชมก่อนเนาะเพราะว่า ยังทำไม่เสร็จเลยครับ เผื่อ พี พี เอฟ ซี คิดถึงครับไม่ได้มานานแล้วครับประมาณเป็นเดือนแล้วมั้งครับไม่ได้มารีวิวครับ โอ้ยางเส้นนี้สวยมากครับมิชลินครับ นี่อันนี้ก็ขายเหมือนกันนะครับ โอ้ สวยมากครับยางเส้นนี้ครับ เลือกมาเป็นยางอะไหล่ได้นะครับใครอยากได้ครับนี่ประมาณนี้ครับคอกครับ นี่ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวผมพาไปดูรถคันแดง ส่วนคันนี้คันแดงครับโอ้โหสุดจัดมากครับคัสซีรถกระบะนะครับอะไหล่เต็มหลังรถนะครับอันนี้ก็ขายเหมือนกันนะครับ นี่ใช้วิ่งขนของมาที่ร้านนะครับไม่ได้ไว้ทำไว้เฉยๆครับขับได้ทุกคันนะครับเนี่ย น่าจะแสนกลางๆนะครับดูท่าแล้วเนาะประมาณนี้ครับคัสซีสวยมากครับนี่ ประมาณนี้ครับ โฟวินครับโฟเหมือนกันครับนี่พร้อมลุยครับ อะไรเต็มหลังรถครับ เนี่ยเดี๋ยวผมพาไปดูหน้าร้านในร้านครับ ส่วนในร้านก็จะประมาณนี้ครับไม่ได้จอดตากแดดเลยนะครับรถไถครับนี่เด็กๆนอน สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า ตัวนี้เก้าสิบนะครับเนี่ย เก้าสิบนี่ ใครอยากได้ก็มาเอาไปใช้งานได้เลยครับเก้าสิบนี่จะอยู่ที่สองหมื่นนะครับ สองหมื่นบาทครับนี่ โครงนี่สองหมื่นแปดครับนี่ ประมาณนี้ครับ ส่วนพี่ เอฟ ซี ที่อยู่บุรีรัมย์นะครับว่าอยากได้ อาร์ ที หนึ่งสองห้าครับมีนะครับ ก็มา มาเลือกเอาได้ครับว่าอยากอยากเอามา turn เนาะก็มาดูก่อนได้ครับดูของของจริงก่อนได้ครับนี่ ตัวร้อยยี่สิบห้ามีนะครับครบชุดเลยนะครับนี่ พร้อมโครงเลยครับนี่สวยๆครับนี่ ตัวนี้สองหมื่นตัวนี้สองหมื่นแปดนะครับนี่ ส่วนตัวนี้สองหมื่นเก้านะครับเครื่องครับ โครงนี่สองหมื่นแปดครับนี่ตัวนี้หนึ่งสองห้าครับสวยๆเลยครับเรียบๆครับนี่ โครงก็ เอ็น ซี พัดหนึ่งสามหนึ่งเนาะนี่สองหมื่นแปดพันครับนี่ นี่ก็โครง ตาช้าง เอ็น ซี พัด เอ็กซ์ เหมือนกันครับสองหมื่นแปดพันบาทครับตัวนี้ตัวร้อยครับ ตัวร้อยสองหมื่นสี่พันนะครับนี่ มีแทบทุกสเปคอะครับ ถ้า พี เอฟ ซี อยากได้สเปคไหนก็มาเลือกมาชมได้ครับ มีแบบโอ้โห ครบๆเลยครับส่วนตัวนี้ อาร์ ที ร้อยครับแล้วก็โครง เอ็น ซี หนึ่งสามหนึ่งนะครับนี่ ตัวนี้จะอยู่ที่สองหมื่นนะครับโครงตัวนี้ครับ ส่วนเครื่องนี่สองหมื่นสี่ครับนี่สี่หมื่นสี่พันครับชุดนี้ครับนี่ ส่วนตัวนี้ อาร์ ที ร้อยครับนี่ อาร์ ที ร้อยเหมือนกันครับ ส่วน พี เอฟ ซี อยากได้ แซด ที หนึ่งห้า โอ้มีเข้ามาเยอะมากครับเป็นสิบเครื่องนะครับนี่ ตัวนี้สองหมื่นสี่พันบาทเหมือนกันครับ โครงนี่สองหมื่นครับสวยๆเลยครับนี่เรียงนะครับหน้าร้านครับมีในร้านอีกนะครับนี่ นี่ยังไม่หมดนะครับมีในร้านอีกครับเดี๋ยวผมพามาเดินชมครับนี่ ดูเครื่องซะก่อนครับโหเยอะมากครับนี่อลังมากครับโอ้โหส่วนนี้รถ รถตีดินนะครับรถปั่นดินครับ นี่ประมาณนี้ครับมีหนึ่งคันนะครับใครอยากได้ครับนี่ขายเหมือนกันครับแต่ผมไม่ทราบราคานะครับนี่ผมให้ดูเครื่องซะก่อนครับโอ้โห สุดจัดครับเยอะจริงครับ โอ้โห พี พี เอฟ ซี ดูครับเลือกไหวหรือเปล่าครับผมนึกว่า สภาพนางฟ้าทั้งนั้นนะครับใหม่ๆทั้งนั้นนะครับเนี่ย นี่พร้อมใช้ทุกทุกเครื่องนะครับนี่ นี่มองเผินๆนึกว่ารถเครื่องใหม่เลยนะครับดูครับโอ้ ผมก็จะไล่ยันมาก่อนเนาะ โอ้ถ้าไล่ หมดนี่คง <laughs> ทั้งวันนะครับตัวนี้ ที เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ครับเดิมๆครับนี่ ยังไม่ได้ทำอะไรนะครับเนี่ยใครชอบเดิมๆมาเอาไปได้ครับ ยันมาครับนี่ ถ้าทำแล้วก็จะประมาณ สี่หมื่นห้าพัน บาทครับนี่ อยากได้แบบไหนก็มาคุยกันได้ครับนี่หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับมี มีเข้ามาหนึ่งเครื่องครับแล้วก็ตัวนี้ หนึ่งหนึ่งห้าครับ หนึ่งหนึ่งห้าน่าจะอยู่ที่สองหมื่นสองนะมั้งครับ อืมสองหมื่นสองครับนี่สภาพประมาณนี้เลยครับนี่ ส่วนนี้จะเป็น อี ที ครับ อี ที แปดแรงมั้งครับเนี่ยตัวนี้ครับ ตัวนี้ยังไม่ทำครับนี่ตั้งก่อนครับ ตัวนี้ สิบเอ็ดแรงครับตัวนี้พร้อมใช้งานครับนี่ ร้อยสิบครับสิบเอ็ดแรงแหละครับ สิบเอ็ดแรงจะอยู่ที่สองหมื่นสองพันบาทครับนี่ นี่ตัวนี้เลยครับเราเดินไปไม่ได้ครับนี่ อันนี้ก็ยันมากครับร้อยห้าครับนี่ พี เอฟ ซี ท่านไหนอยากได้เครื่องไหนก็เนาะคอมเมนต์มาได้ครับเดี๋ยวผม สตาร์ทให้ฟังเสียงเนาะแต่ตอนนี้นี่สตาร์ทไม่ได้เลยครับเดินก็ยังไม่ได้นะครับเครื่องเยอะมากครับนี่สนใจเครื่องไหนเนาะ เดี๋ยวผมพาไปดูโซน แซด ที ครับนี่ประมาณนี้ครับหนึ่งหนึ่งห้ามีอีกตัวนะครับสองหมื่นสองพันครับตอนนี้ร้อยยี่สิบครับ ตัว อาร์ ที ร้อยยี่สิบ สองหมื่นเจ็ดพันบาทครับนี่ตัวนี้นะครับนี่ ตัวนี้ แซด ที หนึ่งหนึ่งศูนย์ครับ ตัวนี้สองหมื่นแปดพันบาทครับตัวนี้ก็เยอะเหมือนกันครับนี่มีข้างหลังด้วยนะครับข้างหลังก็มีนะครับนี่ ใหม่ๆคลิกๆเลยครับนี่เปิดเปิดโชว์เลยครับนี่นี่สวยไม่สวยครับนี่ ดูเครื่องถ้า พี เอฟ ซี เข้ามา ไม่ต้องผิดหวังครับ ได้กลับไปทุกคนครับบอกเลยออกออกไปไม่ออกมือเปล่าแน่นอนครับสวยทั้งนั้นครับตัวนี้ร้อยครับนี่สองหมื่นสี่ครับ ตัวนี้ร้อยยี่ครับนี่ ตัวร้อยยี่นี่จะอยู่ที่สองหมื่นเจ็ดพันบาทนะครับนี่ประมาณนี้ครับตัวนี้ก็ร้อยยี่ครับนี่เดี๋ยวไปดูโซนนี้ก่อนครับตัวนี้ร้อยสี่สิบครับ อาร์ ที ครับ ตัวนี้จะอยู่ที่สามหมื่นสามพันบาทนะครับนี่ มีครบแทบทุกสเปคอะครับแล้วแต่พี่ เอฟ ซี อยากได้ครับอยากได้สเปคไหนมีหมดนะครับนี่อันนี้ก็ร้อยสี่สิบครับร้อยยี่ครับ ตัวนี้ทำใหม่ครับสวยมากครับผมจะเดินไปดูไงครับนี่ ตัวนี้นำเสนอเลยครับ เพิ่งเข้าใหม่นะครับร้อยยี่ ดี ไอ ครับนี่สวยมากครับ ยันมา ร้อยยี่สิบ ดี ไอ นี่ผมจำราคาไม่ได้นะครับว่าราคาเท่าไหร่ครับนี่ แต่มีหนึ่งเครื่องนะครับถ้า พี เอฟ ซี ท่านไหนอยากได้ก็เนาะ คอมเมนต์มาได้ครับหรือโทรมาสอบถามได้ครับผมไม่มั่นใจเหมือนกันครับเพราะว่ามีเข้ามาใหม่หนึ่งตัวครับร้อยยี่ครับสภาพประมาณนี้เลยครับสวยครับนี่ นี่ประมาณนี้ครับโอ้โหดูฟงไฟตรงไฟตาครับร้อยยี่ตัวหายากเลยนะครับนี่ เปลี่ยนใหม่หมดครับนี่ เข้าไปไม่ได้ครับนี่ ตัวนี้จะเป็นร้อยห้าสิบครับตัวนี้ก็ร้อยห้าสิบ ร้อยห้าสิบในร้านนี่จะน่าจะมีประมาณสามเครื่องครับ เพราะว่าร้อยหกสิบนี่จะขึ้นรถการเกษตรหนึ่งเครื่องเนาะประมาณนี้ครับ อย่าลืมนะครับ พี่ พี เอฟ ซี ท่านไหนอยากได้ร้อยยี่ก็คอมเมนต์มาได้ครับเดี๋ยวผมสอบถามราคาให้เนาะ หรือติดต่อสอบถามตามเบอร์โทรครับท้ายคลิปครับผมมีให้ครับนี่ก็จะมีประมาณนี้ครับเก้าสิบก็มีนะครับ หนึ่งหนึ่งห้าเยอะมากครับนี่นี่ตัวนี้ เก้าจุดห้า ครับนี่ อี ที เก้าจุดห้า ก็ โอ้เป็นเครื่องที่แรงเหมือนกันนะครับ หมื่นเจ็ดพันห้าร้อยครับนี่คุ้มเงินคุ้มราคามากครับนี่ โอ้สวยใสมากครับ ตัวนี้ร้อยสิบครับตัวหนึ่งสองห้าครับที่พี่อยากได้ครับ พี เอฟ ซี อยากได้ครับมีอีกหนึ่งตัวนะครับข้างล่างครับสองหมื่นเก้าครับตัวนี้ร้อยสิบครับ เนี่ยเดี๋ยวผมพาเดินดู แซด ที ดีกว่าครับสวยมากครับ ตัวนี้ก็ร้อยสี่สิบครับโอ้โซนร้อยสี่สิบครับสามหมื่นสามครับหนึ่งสองสามสี่ โอ้เยอะครับ นี่ แซด ที หนึ่งห้าห้าครับตัวเด็ดเลยครับมีเข้ามาเยอะมากครับ สามหมื่นแปดพันบาทนะครับนี่นี่หนึ่งเครื่องนะครับโอ้บอกเลยว่าสวยครับสวยสุดครับนี่อีกหนึ่งเครื่องครับนี่ ตัวนี้ อาร์ ที หนึ่งห้าห้าครับตัวนี้น่าจะประมาณสามหมื่นเจ็ดมั้งครับสามหมื่นเจ็ดครับ ตัวนี้เห็นหนึ่งเครื่องครับไม่มั่นใจว่ามีกี่เครื่องครับ นี่ สามหมื่นเจ็ดครับ อาร์ ที หนึ่งห้าห้าครับนี่ โซนนี้ก็ แซด ที หนึ่งห้าห้าครับโอ้สวยทั้งนั้นครับ ตัวนี้ร้อยสิบครับโอ้ร้อยสิบเข้ามาเยอะครับกับร้อยห้าห้าครับ แซด ที ร้อยสิบ สองหมื่นแปดครับ นี่ สองหมื่นแปดพันนะครับนี่สองหมื่นแปดพันครับนี่ ตัวนี้ก็ แซด ที หนึ่งห้าห้าครับ แซด ที หนึ่งห้าห้าจะอยู่ที่สามหมื่นแปดครับนี่ ทางร้านนี่ยังรับบริการตีเทิร์นด้วยนะครับก็ใครอยากส่งอยากซ่อมอยาก เช็คก็เข้ามาเช็คได้ครับร้านเจริญยนต์ครับรับหมดครับ รับแลกตีเทิร์นครับ ซื้อขายครับครบวงจรครับนี่ให้ราคาแบบ จนลูกค้าพอใจครับ แต่แนะนำถ้าทางที่ดีให้ใส่รถกระบะมาดีกว่าครับจะได้ บอกถูกเนาะ ถ้าถ่ายรูปส่งมานี่ก็ พูดกันยากเนาะเพราะว่าไม่เห็นตัวจริงเนาะครับ ถ้า พี เอฟ ซี อยากได้จริงๆก็ใส่ท้ายรถกระบะมาเลยครับก็ว่าจะเอาตัวไหนเนาะ แล้วก็แลกตีเทิร์นกันเนาะ ให้ราคาจนลูกค้าพอใจนะครับประมาณนี้ครับตัวนี้ร้อยสี่สิบเหมือนกันครับนี่ ร้อยสี่สิบสามหมื่นสามครับตัวนี้ก็ร้อยสี่สิบครับสามหมื่นสามครับ ตัวนี้หนึ่งหนึ่งห้าครับนี่สวยๆครับ อันนี้ร้อยสี่ร้อยสิบครับสองหมื่นแปดพันครับนี่ ตัวนี้นี่ไม่มั่นใจนะครับโอ้ร้อยสี่สิบครับตัวนี้ก็ร้อยสี่สิบยังไม่ติดสติ๊กเกอร์ตรงนี้ครับนี่ก็ร้อยสี่สิบครับ ตัวนี้ร้อยสิบครับโอ้เยอะครับ ร้อยห้าห้าครับ สำหรับ พี พี เอฟ ซี ท่านไหนอยากได้ก็ ช่วงเปิดร้านใหม่เนาะก็มาคุยกันได้ครับนี่ เดี๋ยวมีราคาเล่าๆให้ครับนี่มาดูได้ครับตัว แซด ที หนึ่งห้านี่มีเข้ามาเยอะมากครับนี่ พี พี เอฟ ซี ท่านไหนอยากได้ก็ เนาะเข้ามาเลือกมาชมได้ครับ แต่ผมบอกเลยครับไม่กลับมือเปล่าแน่นอนครับสวยๆทั้งนั้นครับนี่ โซนเครื่องก็จะประมาณนี้ครับเดี๋ยวผมพาไปดูโซนอีกโซนครับ นี่ใครอยากได้ อี ที ครับแปดแรงครับอืมราคานี่บอกเลยเล้ามากครับ อี ที แปดแรงจะอยู่ที่ หมื่นสี่พัน นะครับนี่ สภาพประมาณนี้นะครับ หมื่นสี่พัน ครับ เครื่องหลายปีนะครับแต่สภาพประมาณนี้ก็สุดแล้วครับโครงนี้สองหมื่นครับ นี่จะเป็นโครงสองหมื่น สองหมื่นนะครับ เอ็น ซี หนึ่งสามหนึ่งครับสามโครงนี่ครับ ส่วนตัวนี้จะเป็น เอ็น ซี พัด เอ็กซ์ เนาะตัวนี้สองหมื่นแปดพันครับนี่เดี๋ยวรีวิวคันนี้ก่อนเลยครับนี่ หมื่นสี่ครับ โอ้โหสภาพสวยมากครับโครงนี่สองหมื่นนะครับ สามหมื่นสี่ครับชุดนี้ครับเอาไปทำงานได้เลยครับนี่ ส่วนอุปกรณ์ต่อพ่วงก็มาคุยกันเนาะนี่ เพิ่มเล็กๆน้อยๆครับถ้ามาซื้อครับนี่ต่อคงต่อแขนให้หมดครับนี่ สวยทั้งนั้นครับ สีบอกเลยเนียนกริบครับ สภาพใหม่ๆกริบๆเลยครับประมาณนี้ครับตัวนี้ใหม่ครับเนี่ย ดูครับ อันนี้สภาพเดียวกันเลยครับนี่สองหมื่นสองหมื่นครับตัวนี้จะเป็นเครื่องร้อยสิบครับติดเครื่องร้อยสิบจะอยู่ที่สองหมื่นหกครับ ตัวนี้ก็แปดแรงเหมือนกันครับนี่ แปดแรงเหมือนกันครับนี่ โอ้มีสองชุดครับแปดแรงครับตัวนี้ก็แปดแรงครับ หมื่นสี่ครับสองหมื่นสามหมื่นสี่ครับทำไม่รอลูกค้าครับ ใครที่อยากใส่สวนไถไร่เนาะ แบบไถสวนยงสวนยางเนาะที่ว่างานไม่เยอะครับนี่ผมแนะนำตัวนี้เลยครับ ใช้ดีประหยัดด้วยครับนี่ ส่วนโน่นจะเป็นไฟตาครับ แต่ผมยังไม่ถามเฮียนะครับว่า เอามาขายหรือเป็นอะไรครับ น่าจะเป็นอะไรแล้วมั้งครับนี่โน่นครับอยู่โน่นครับนี่ ส่วนตัวนี้จะเป็นร้อยสิบครับ นี่ ร้อยสิบจะอยู่ที่สองหมื่น หกพันบาทครับนี่โครงนี่สองหมื่นแปดครับนี่โซนนี้จะมีสี่เครื่องสี่ชุดนะครับนี่สวยๆครับนี่ ส่วนอารมณ์อะไรครับนี่มาคุยที่ร้านได้ครับก็พอมีเหมือนกันครับก็เยอะเลยนะครับไม่ใช่พอมีครับเยอะเลยนะครับ นี่ประมาณนี้ครับ หน้าร้านก็ต้นคลิปเนาะที่ผมถ่ายให้ชมเนาะ ก็เข้ามาตามนี้เลยครับเดี๋ยวผมพาไปดูเบอร์โทรและที่อยู่ครับ ดูเครื่องครับโอ้ ผมว่ามีโอ้เกือบร้อยตัวเลยครับนี่ประมาณนี้ครับเยอะมากครับ นี่ประมาณนี้ครับเดี๋ยวผมพาดูเบอร์โทรและที่อยู่ครับ นี่เบอร์โทรและที่อยู่ครับนี่ สายชนเจริญการเกษตรครับเครื่องยนต์ราคาถูกที่สุดครับ มือสองสภาพดีครับบ้านห้วยลกแลครับอำเภอพบพระจังหวัดตาก ศูนย์ แปด ห้า หก ศูนย์ สี่ เก้า สี่ สาม หกครับเปลี่ยนแค่ บ้านเลขที่บ้านเลขที่เฉยๆนะครับแต่ที่อยู่เหมือนเดิมครับขยับมานิดหน่อยครับ ตรงนี้ยังเป็นเขต บ้านห้วยลกแลครับ ถัดจากนี้ไปจะเป็นบ้านเจดีโคนะครับนี่ตรงนี้ครับเจดีโค ส่วนโซนนี้จะไปโซโอเนาะนี่จะอยู่ระหว่างกลางเลยครับตรงนี้ครับหาง่ายครับตรงนี้ครับ ก็จะมีร้านอะไรครับ ร้านซ่อมเนาะอยู่ตรงข้ามนะครับนี่ หาง่ายครับร้านเจริญยนต์ครับประมาณนี้ครับ ใครสนใจก็ติดต่อสอบถามตามเบอร์โทรนี้ได้เลยครับนี่ หรือว่าอยากได้ อยากให้ผมมารีวิวก็เนาะ คอมเมนต์มาได้ครับเดี๋ยวผมมารีวิวให้เนาะ รับรองไม่ผิดหวังนะครับเครื่องสวยๆครับสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้นะครับ ฝากพี่ๆ เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งครับเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปวิดีโอใหม่ๆก่อนใครครับ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับเจอกันคลิปหน้ารถสวยๆครับ เดี๋ยวร้านเข้าที่เข้าทางเดี๋ยวผมมารีวิวใหม่ครับสวัสดีครับ